คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหม ผู้ชายคนนี้ที่ใฝ่ฝันในรักนิรันดร์ เฮ้ยโป้งงานเสร็จยังวะ เฮ้ยเที่ยงแล้ววะ เฮ้ยโทษทีว่ะเดี๋ยวเร่งทำให้นะเว้ยมัวแต่ตามหารักแท้อยู่ว่ะ ส่วนผู้หญิงคนนี้วันๆก็เอาแต่บ้างาน นิวชีไปกินข้าวเที่ยงกันเถอะ อ่ะโอ๊ยงานหล่นแล้วงานหล่นใส่แล้วโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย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  เมื่อชายบ้ารักกับสาวบ้างานมาเจอกัน พร้อมกับเงื่อนไขเพื่อให้ได้รักนิรันดร์ แม้ว่าจะลำบากแค่ไหน ปาต้องโกจะปาต้องโกคู่ปาต้องโกเจ้าเก่ารอยรอย เอ้าปาต้องโกมีคู่ลุงลุงผมขอโอ้ยโอ้ยโอ้โหคนมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย yes ได้แล้วคู่สุดท้ายคู่สุดท้ายฉันได้มาแล้ว มันไส้เว้ยอย่างนี้ต้องโดน แต่ชายคนนี้ ก็พร้อมจะทำเพื่อเธอ 99 คู่รักนิรันดร์ ติดตามได้เร็วๆนี้